สวัสดีท่านคณะกรรมการนะครับ วันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์ พิพัฒน์เอกสกุลนะครับ อาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์นะครับขออนุญาตมานำเสนอแนวปฏิบัติที่ดีนะครับในขอบที่ 1 ด้านการวิจัยนะครับ หัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องของการออกแบบ และการดำเนินการวิจัยแบบต่อเนื่องเพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่เพื่อรองรับนโยบายสำคัญของประเทศครับ สำหรับงานวิจัยเรื่องการพัฒนาศักยภาพชุมชน นวัตวิถีรองรับการท่องเที่ยวแบบปกติใหม่ ตามแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีนในพื้นที่ภาคกลางนะครับ เป็นโครงการวิจัยที่ ของงบประมาณนะครับต่อเนื่อง 2 ปีนะครับ ก็คือปีงบประมาณ 2566 และปีงบประมาณ 2567 นะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของชุมชนบริเวณพื้นที่การพัฒนาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ให้มีความพร้อมรองรับการเปิดเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวนะครับจาก ทั่วทุกมุมโลกนะครับมาใช้บริการรถไฟและก็มีความมุ่งหวังที่สำคัญก็คือการที่ชุมชนมีความพร้อมรองรับการปรับตัวการเปลี่ยนแปลง และก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับพื้นที่ชุมชนได้ครับ โดยผลการวิจัยครั้งนี้นะครับมีจุดมุ่งหมายหรือผลสำเร็จของงานสำคัญหลายประการนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของผลการวิจัยนะครับ จะถูกนำไปสู่การสร้างการเผยแพร่ต่อยอดนะครับในวารสารทางวิชาการทั้งระดับชาติและก็ระดับนานาชาตินะครับ เราได้ฐานข้อมูลที่สำคัญในการพัฒนา ศักยภาพชุมชนรองรับการเปิดเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ นอกจากนั้นโครงการวิจัยนี้ก็ได้จัดทำฐานข้อมูลนะครับ เพื่อเป็นฐานข้อมูลสำคัญในการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ในการเผยแพร่ข้อมูลให้กับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการนำไปเป็นข้อมูลสำคัญในการต่อยอดเพื่อการพัฒนาพื้นที่ต่อไปครับ การวิจัยครั้งนี้เกิด ชิ้นงานหรือเกิดผลสำเร็จของงานกับพื้นที่ โดยเฉพาะในเรื่องของ การสร้างความตระหนักให้กับพื้นที่นะครับ ให้พื้นที่มีการตื่นตัวนะครับ สามารถที่จะ ปรับตัวได้นะครับ แล้วก็มีความพร้อมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของชุมชนนะครับ ให้เพิ่มมูลค่ารองรับการท่องเที่ยวแบบปกติใหม่นี้ได้ครับ เครื่องมือที่สำคัญในการนำมาจัดการความรู้ในครั้งนี้นะครับ ก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่าการเรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง นำมาสู่การถอดองค์ความรู้ให้เป็นแนวปฏิบัติที่ดีในเรื่องของการออกแบบ และก็การดำเนินการวิจัยต่อเนื่องเพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่รองรับนโยบายสำคัญของประเทศครับ โดยชุดความรู้ใหม่ที่สำคัญนะครับที่ได้จากการถอดบทเรียนในครั้งนี้นะครับ เราพบว่านะครับการออกแบบงานวิจัยนะครับที่จะทำให้ได้ทุนต่อเนื่องนะครับ เพื่อพัฒนาพื้นที่รองรับนโยบายสำคัญของประเทศเนี่ยนะครับ มีปัจจัยสำคัญ 2 ตัวนะครับ ก็คือเรื่องของ มีความจำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นนะครับ ทั้งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทรนด์หรือเป้าหมายการพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือต้องมีแผนงานกรอบขอบเขตการสนับสนุนการวิจัยจุดมุ่งหมายจุดเน้นนะครับของแหล่งทุน ก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของบริบทหรือความต้องการของพื้นที่ที่เราลงไปวิจัยนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญ ซึ่งก็จะต้องประกอบกับเรื่องของการออกแบบระเบียบวิธีวิจัยนะครับ แบบต่อเนื่อง นั่นหมายความว่า ผู้วิจัยที่ จะพัฒนาโครงการวิจัยแบบต่อเนื่องเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องกำหนดเป้าหมายการพัฒนาประเด็นการวิจัยอย่างน้อยๆก็ 2-3 ปีนะครับภายใต้โจทย์การวิจัย หรือพื้นที่วิจัยเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็ออกแบบระเบียบวิธีวิจัยที่หลากหลายครับ โดยเฉพาะเรื่องของการวิจัยประยุกต์ การวิจัย และพัฒนาหรือการวิจัยเชิงพื้นที่นะครับ และก็ที่สำคัญจะต้องมีเรื่องของการ บูรณาการศาสตร์นะครับที่หลากหลายนะครับตามความเฉพาะหรือความต้องการของพื้นที่นะครับ พอเราดำเนินการกระบวนการได้ดังนี้นะครับ เราก็จะสามารถเกิดโปรเจกต์วิจัยที่เป็นโปรเจกต์วิจัยต่อเนื่องได้นะครับ